โหดูจากเขาไพ่ก็น่าจะสีน้ำเงินนะดูทรงอะ ตีหนึ่งตีหนึ่งคู่สองนะครับผม เอาไปต่อที่ เสือของเรานะครับผมโอ้โห ช็อตนี้ช็อตเด็ดนะผม แหม่ผมจะไม่ไหวแล้วนะตอนเนี้ย ออกนี้ว่ายังไงดีอ่าเปิดมา
คำเตือน วิดีโอนี้อาจมีเนื้อหาที่ไม่เหมาะสม อาจมีถ้อยคำที่ไม่สุภาพ เด็กที่อายุไม่ถึง สิบแปด ควรเรียกญาติพี่น้องพ่อแม่มาดูด้วยกันนะครับ ถ้าชอบฝากกดติดตามกดไลค์ให้พวกเราด้วยนะครับ รู้เรื่อง
สวัสดีวัยรุ่นเยาวชนบาคาร่าทุกท่านด้วยนะครับผมวันนี้กลับมาอยู่กับผมARAPBOIคนหัวกล้วยคนดีคนเดิมนะครับวันนี้เราจะพาไปเล่นเสือมังกรกันนะ เออขอพักขอพักแบบบาคาร่าสักช่วงหนึ่งนะ มาเลือกที่ห้องที่สาวสวยที่สุดเลยนะครับผม เขาไพ่ไม่เกี่ยวใส่เดี่ยวได้หมดนะจังหวะเนี้ย โหมาถึงก็ ตุมๆเลยนะ ตุมเลยคนเนี้ย หวานใจเลยนะครับผม โอ้เปิดมาคิวแบบนี้ก็ชัดเจนนะสำหรับ เสือมังกรนะสำหรับใครที่สนใจนะครับผมผมแนะนำให้นะ เสือมังกรคือวัดแต้มใครใหญ่สุดคือกินนะครับผมแค่นั้นแหละแล้วก็มีไทยเกมนะ มาไม้แรกก็ไปที่มังกรกันเลยนะครับผมทุกคนนะ มังกรคำรามอ่ะตัดแน่นอนนะไม่ไหลหรอก เออ แยกให้ออกระหว่างระหว่างเขาไพ่กับ ระหว่างเขาไพ่กับตัวแทงนะทุกคน เปิดมาจังหวะนี้ปุ๊บโอ้โหชัดเจนนะเคไม่มีอะไรจะสู้แล้วแหละเคอะ เออ เคนี่ไม่มีตัวไหนจะสู้แล้วนะ บอกเลยใหญ่สุดแต่ใหญ่กว่าเคก็ นมคนเปิดไพ่นะวัยรุ่นนะ ใหญ่จริงคนเนี้ย ไม้ต่อไปเราก็ไปต่อที่สีน้ำเงินกันเลยนะครับผมหรือว่าอีก เอ เค เอ นึงก็เสือนะ โอ้โหเห่าแบบนี้ แม่ดีจริงๆเลยนะท่านผู้ชมนะ ว่ายังไงต่อดีจังหวะนี้นะ เปิดสักทีสิหนู แม่นึกว่าค้างนะไม่ใช่ ดีเลยนะครับผม โอ้โหเปิดมาสองลุ้นว่ะมีลุ้นโอ้โหชัดเจนนะครับผม แม่ฝรั่งมาแบบนี้ก็ชัดเจนเลยนะ เออ ไม้ต่อไปเรา โอ้โหดูจากเขาไพ่ก็น่าจะสีน้ำเงินนะดูทรงอะ ตีหนึ่งตีหนึ่งคู่สองนะครับผม เอาไปต่อที่ เสือของเรานะครับผมโอ้โห ช็อตนี้ช็อตเด็ดนะผม แม่ผมจะไม่ไหวแล้วนะตอนเนี้ย ดอกนี้ว่ายังไงดีอ่าเปิดมาโอ้โห ของขาวฝรั่งมาแบบนี้ก็โอ้โหของเราแต้มเดียวเงี้ย ไม่เป็นไรนะครับผมท่านผู้ชม แก้มือเราเรามาแก้มือกันนะครับ แหมดอกนี้พลาดไปนิดเดียวเองนะ สำหรับใครที่อยากเข้าร่วมกลุ่ม วี ไอ พี หรือว่าปรึกษาเทคนิคต่างๆนะครับผม สามารถเข้าร่วมได้ที่ลิงก์ใต้คลิปเลยนะครับ เข้ามากันเยอะๆนะครับผมทุกคน เอาไปต่อดีกว่าว่ะ แม่ดอกเมื่อกี้นี่นึกว่าจะไหลสีน้ำเงินคู่นะ ไม่ไหวจริง ต่อไปต่อนะโอ้โหเปิดมาสองแต้มแบบนี้ก็กินเออ แม่ จะได้หนึ่งอีกก็ไม่ใช่นะจะได้เอ็ดอีกอีกรอบก็ไม่ใช่นะ แม่ของแท้จัดๆเลยว่ะ ดอกต่อไปเราไปต่อที่ มังกรเลยนะผมมังกรคำรามอีกทีป่ะก็มาดูกันนะครับ ดอกนี้ก็ขอเน้นๆเลยนะผม อย่าลืมกลุ่ม วี ไอ พี ของเฮียด้วยนะวัยรุ่นนะ วัยรุ่นวัยรุ่นทุกท่านเลยนะ มาดอกนี้ว่ายังไง เปิดมาโอ้โหแจ็คว่ะ โอ้โหสองแต้มว่ะชัดเจนนะครับผมเอาล่ะครับผมท่านผู้ชมนะวันนี้ผมก็ขอจบคลิปกันเพียงเท่านี้นะครับผม สำหรับใครที่ชื่นชอบนะครับผมฝากกดไลค์ฝากกดติดตามฝากแชร์ด้วยนะครับ